PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอ 6 อันดับนักเตะที่มีค่าตัวเป็นสถิติสโมสรของ 6 ทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงสถิตินักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรโดยจะนับเฉพาะทีมบิ๊กซิกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษและจะจัดอันดับจากค่าตัวนักเตะ โดยเริ่มต้นที่อันดับที่ 6 เป็นดองกีเอ็นดอมเบเล่ของสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ สโมสรไก่เดือยทองคว้าตัวดองกีเอ็นดอมเบเล่กองกลางชาวฝรั่งเศสมาจากโอลิมปิกลียงโดยมาค้าแข่งกับทีมสเปอร์เมื่อปี 2019 โดยค่าตัวสถิติสโมสรที่ราคา 53.8 ล้านปอนด์ในปัจจุบันตัวของเอ็นดอมเบเล่ก็ยังคงค้าแข่งกับทีมไก่เดือยทองแม้ในก่อนหน้านี้จะมีปัญหากับกุนซือชาวโปรตุเกสอย่างโชเซ่มูรินโญ่แต่ด้วยในวัยเพียง 23 ปียังพอมีเวลาให้เอ็นดอมเบเล่ได้พิสูจน์ตัวเองกับทีมสเปอร์ อันดับที่ 5 โรดี้ของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้สำหรับนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดของทีมเรือใบตกเป็นของกองกลางชาวสเปนอย่างโรดี้หลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับแอตเลติโกมาดริดจนทีมเรือใบต้องทุ่มค่าตัวเป็นสถิติสโมสรที่ราคา 62.6 ล้านปอนด์และคว้าตัวโรดี้เข้ามาร่วมทัพเมื่อปี 2019 ซึ่งเพียงแค่ซีซั่นแรกตัวของโรดี้ก็ได้ยึดตำแหน่งตัวหลักของแมนซิตี้ได้สำเร็จและแน่นอนว่าในปัจจุบันนี่คือกองกลางตัวรับคนสำคัญของทีมเรือใบ อันดับที่ 4 เกปา อาริซาบาลากาของสโมสรเชลซีหลังจากที่ทีมเชลซีเสียตัวหลักอย่างติโบกูตัวไปให้กับเรอัลมาดริดทำให้ทีมเชลซีต้องเร่งหานายประตูรายใหม่และก็ได้ล็อกเป้าไว้ที่เกปานายด่านของแอตเลติกบิลเบาก่อนจะตัดสินใจทุ่มค่าตัวเป็นสถิติสโมสรโดยราคา 71.6 ล้านปอนด์เมื่อปี 2018 สำหรับดีลของเกปาดูเหมือนว่าทางทีมเชลซีจะขาดทุนหลังทุ่มเงินเป็นจำนวนสถิติสโมสรเพื่อคว้าตัวเกปาเข้ามาเป็นนายด่านมือหนึ่งของทีมแต่ตัวของเกปายังมีข้อผิดพลาดในสนามที่แสดงให้เห็นอยู่บ่อยครั้งทำให้ในฤดูกาลล่าสุดฤดูกาล 2020 ถึง 2021 สโมสรเชลซีจะตัดสินใจซื้อนายด่านมือหนึ่งรายใหม่ซึ่งก็ได้แก่เอดูอาร์เมนดี้ที่คว้าตัวมาจากแรนด้วยราคา 22 ล้านปอนด์ อันดับที่ 3 นิโคลัส เปเป้ของสโมสรอาร์เซนอลสำหรับสถิตินักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดของทีมปืนใหญ่ได้แก่นิโคลัส เปเป้ปีกตัวเก่งชาวไอวอรี่โคสต์หลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับสโมสรลิวโดยในซีซั่นล่าสุดก่อนจะย้ายไปร่วมทีมปืนใหญ่นิโคลัส เปเป้ก็ซัดประตูไปกว่า 23 ลูกจาก 42 เกมทำให้กลายเป็นที่จับตามองของหลากหลายทีมในยุโรปแต่เป็นทางทีมอาร์เซนอลที่เป็นฝ่ายปาดหน้าทุกทีมและคว้าตัวนิโคลัส เปเป้เข้ามาร่วมทัพด้วยค่าตัวสถิติสโมสรในราคา 72 ล้านปอนด์เมื่อปี 2019 และสำหรับปีกวัย 25 ปีรายนี้ ถือว่ามีผลงานที่ไม่ดีมากเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับฟอร์มที่เคยทำเอาไว้กับลิวและด้วยค่าตัวที่อาร์เซนอลต้องจ่ายถึง 72 ล้านปอนด์แม้จะเป็นการผ่อนจ่ายแต่ละปี ก็ถือว่ายังไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่นัก ซึ่งแฟนบอลทีมปืนใหญ่ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไป ว่านิโคลัสเปเป้จะสามารถเรียกฟอร์มเก่ง เมื่อสมัยที่ค้าแข้งในลีกเอิงกลับมาโลดแล่นบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้หรือไม่ อันดับที่ 2 เวอร์จิล ฟานไดของสโมสรลิเวอร์พูล สถิตินักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดของทีมหงแดง ตกเป็นของเวอร์จิล ฟานไดกองหลังร่างยักษ์ชาวดัตช์ที่เจอเกนคล็อปล็อกเป้าหมายมานานหลายเดือน จนในตลาดมกราคมปี 2018 ลิเวอร์พูลจะเดินหน้าคว้าตัวเวอร์จิล ฟานไดเข้ามาร่วมทัพได้สำเร็จ โดยราคาสูงถึง 75 ล้านปอนด์โดยจำนวนเงินที่ลิเวอร์พูลเสียไปให้กับเซาท์แฮมป์ตันกับนักเตะในตำแหน่งกองหลัง ณ เวลานั้นถือเป็นราคาที่สูงมาก แต่โดยผลงานของเวอร์จิล ฟานไดเขาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าจำนวนเงินที่ทีมหงแดงเสียไป มันคุ้มค่าทุกเพนนี และอันดับที่ 1 พอล ป็อกบา ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สถิตินักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดของทีมปีศาจแดง ตกเป็นของพอล ป็อกบา กองกลางชาวฝรั่งเศส อดีตเด็กเยาวชนของทีมแมนยูไนเต็ดที่ถูกปล่อยตัวไปให้กับยูเวนตุสแบบฟรีๆ เมื่อปี 2012 ซึ่งหลังจากที่พอล ป็อกบาได้ย้ายไปค้าแข่งกับทีมยูเวนตุส เจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนก้าวมาเป็นอีกหนึ่งนักเตะคนสำคัญของทีมยูเวนตุส ก่อนที่ในปี 2016 สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทุ่มค่าตัวเป็นสถิติสโมสรด้วยราคา 89 ล้านปอนด์กระชากตัวพอล ป็อกบากลับมาสู่รั้วโอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้งโดยค่าตัวของป็อกบานอกจากจะเป็นสถิติสโมสรแล้ว ยังเป็นสถิตินักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกณเวลานั้นอีกด้วย ผลงานของพอล ป็อกบากับทีมปีศาจแดง ถูกคาดหวังจากแฟนบอลเลดอาร์มี่เอาไว้สูงมาก แต่ฟอร์มของเจ้าตัวกลับดูไม่ค่อยสม่ำเสมอ เมื่อเทียบกับช่วงที่ค้าแข่งกับยูเวนตุสและจำนวนเงินที่แมนยูไนเต็ดเสียไป ณ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะยังไม่คุ้มค่าตัวสักเท่าไหร่นักซึ่งในปัจจุบันตัวของพอล ป็อกบาเองก็มีกระแสข่าวการย้ายทีมอีกด้วย ซึ่งก็ต้องรอดูสถานการณ์กันต่อไป และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง PLAYMAKER นะครับ